แต่ก็โชคดีที่ได้เจอเชียนหลิง ดีที่เขารับผมได้
กลยุทธ์แอ๊บแบ๊วน่าสงสารของนายเนี่ยก้าวหน้าอีกแล้วนะ
เชียหลิง
อืม
ฉันน่ะในฐานะพี่ชายคนหนึ่งที่เธอรู้จักมา ยี่สิบ ปี แล้วก็โตมาด้วยกันกับเธอ อยากจะบอกเธอว่า
อืม
สมัยนี้คนแบบไหนก็มีทั้งนั้น เธอจะต้องตั้งใจสังเกตให้ดี
อืม
จะโดนหลอกไม่ได้ เพราะเธอไม่รู้ว่าคนอื่นมีเจตนาอะไร
อืม
จำให้ดีนะ
ได้ แต่ฉันคิดว่ากู้สวินน่าจะ
เชียนหลิง
เอ้า
ไม่ต้องพูดแล้ว
ฮะ
อย่าให้ความสัมพันธ์ ยี่สิบ ปีของเธอต้องมีปัญหาเพราะฉันเลยนะ ฉันไม่ดีเอง ไม่แคร์สายตาคนอื่น ทำเธอต้องอึดอัดแล้ว
อืม
พอแล้ว ถือซะว่าฉันไม่ได้พูด ฉันน่ะแค่เป็นห่วงเชียร์หลิงของเราเท่านั้น
ผมเน่ะ เข้าใจความคิดพี่นะ ผมเน่ะอิจฉาความสัมพันธ์ในวัยเด็กของพวกคุณสุดๆเลยอะ ไม่เหมือนผมอะ ตั้งแต่เด็กไม่เคยมีเพื่อนผู้หญิงเลย แถมไม่เคยมีน้องสาวข้างบ้านด้วย ก็เลยไม่รู้ว่าการเข้าหาผู้หญิงเขาทำกันยังไงอะ แต่ก็โชคดีที่ได้เจอเชียนหลิง ดีที่เขารับผมได้
อืมการละครนะอืม โอ้ฝันซิงโทรหาฉันน่ะฉันรับก่อนนะอืมฮัลโหล
เออระวังนะ
เออ
เสื้อผ้ากับรองเท้าพวกนี้คุณถังเป็นคนซื้อให้ใช่ไหม
อืม
อืม ก็สวยดี แต่ผม ไม่ชอบให้แฟนใส่เสื้อผ้าที่คนอื่นซื้อให้ งั้นหมดนี่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมจ่ายให้
ไม่หรอก นั่นฉันให้เชียร์หลิงไม่เกี่ยวอะไรกับนาย
ไม่ได้ไม่ได้เงินนี่คุณต้องรับไว้นะ ไม่งั้นคุณต้องรู้สึกไม่ดีแน่เลย
นายหมายความว่ายังไง
เอาเงินไปเดี๋ยวก็รู้ อ้าว เอ้ย สวยแล้ว
นายเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เออ ขอโทษนะคือว่าผม
ทำอะไรอ่ะ
ผมไม่ได้ตั้งใจอะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ฮะ
เขาจงใจสาดไอ้นี่ใส่เสื้อผ้าชุดใหม่
เออ คือว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าฉันโอนเงินให้พี่เขาแล้วนะ
ใครพี่นาย
เขาบอกแล้วไงว่าเขาไม่ได้ตั้งใจนะเอ๊ะ
เขา เขาไม่ระวังงั้นเหรอ พอแล้วพอแล้วนี่พวกเราไม่เอาแล้วล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
พอพอให้เขาทำเองเถอะ
เออนี่
เออเช็ดแบบนี้มันไม่สะอาดหรอก เดี๋ยวฉันซักให้นะ ซักตอนนี้เลย
เออเดี๋ยว ซักอะไรตอนบ่ายนายมีประชุมนะ
การประชุมไม่สำคัญเท่าการซักผ้าหรอก ต้องซักตอนนี้ มาเชลิงไปกันเถอะ เร็วเร็วเร็ว
เอ๊ะ
ฮะ
เร็วเร็ว
นายไปเองก็พอแล้ว เชลิง
เดินมาไกลพอแล้วนะ
ต้องไกลกว่านี้ ไม่งั้นพี่ข้างบ้านของเธอคงตามมาชกฉันแน่
กลยุทธ์แอ๊บแบ๊วน่าสงสารของนายเนี่ยก้าวหน้าอีกแล้วนะ